กรุงเทพธุรกิจ iSnap ถ้าพูดถึงชื่อของคุณบัณฑูร ล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารกสิกรไทยหรือ KBank ต้องถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงของภาคธนาคารและการเงินไทยค่ะล่าสุดในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการที่คุณบัณฑูรนั้นรับตำแหน่งนี้มานานหลังจากดร.ประสานไตรวรกุลลาออกไปรับตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยทางธนาคารกสิกรไทยนั้นได้ประกาศปรับโครงสร้างองค์กรครั้งสำคัญนะคะโดยได้แต่งตั้งกรรมการผู้จัดการทีเดียว2ตำแหน่งและได้เชื่อมโยงธุรกิจประกันชีวิตกับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดซึ่งเป็นบริษัทในเครือของตระกูลล่ำซำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะติดตามการชี้แจงจากคุณบัณฑูร ล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารกสิกรไทยค่ะ
อันที่หนึ่งให้ผมดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อันที่สอง มีรองประธานกรรมการสองท่าน คือคุณสมชายบุรสุข ซึ่งนอกจากเป็นรองประธานกรรมการแล้วก็ยัง รักษาการยังทำหน้าที่ประธานกรรมการทรัพยากรบุคคลและกำหนดอัตราค่าตอบแทน อีกทั้งจะมี บทบาทใหม่ ของการเป็น ภาษาอังกฤษก็ว่า Lead Independent Director แปลว่าเป็นหัวหน้าของกรรมการอิสระ เหมือนกับเป็นประธานของกรรมการอิสระที่อยู่ในคณะกรรมการธนาคารกสิกรไทย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ธนาคาร แห่งประเทศไทยรับทราบ และอยากจะเห็น นะเพราะฉะนั้นคุณสมชายบุญสุขจะทำหน้าที่ อันนี้ด้วย ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ของการสร้างบทบาทของกรรมการอิสระ ในคณะกรรมการของบริษัท นะ ส่วนอีก ตำแหน่งอีกคนหนึ่งก็คือคุณกฤษดาล่ำซำ เป็นรอง ประธานกรรมการ และเป็นประธานคณะกรรมการกำกับกิจการ และจะมีกรรมการผู้จัดการสองคนคือคุณปรีดีดาวฉาย และคุณจิรนันท์ศรี อันนี้ก็คือในส่วนของคณะกรรมการของ ธนาคารกสิกรไทยแต่ผมในภาพที่อยู่บนจอนี่ผมก็ต้องว่า เป็นภาพที่มีความหมายที่กว้าง และที่มีความหมายมากกว่าจะมองว่าแค่เป็นธนาคารกสิกรไทย เพราะว่าณขณะนี้ต้องถือว่า เรามองโจทย์ของธนาคารกสิกรไทย และบริษัทเมืองไทยในกลุ่มเมืองไทย เป็นโจทย์ยุทธศาสตร์เดียวกัน เป็นหน่วยยุทธศาสตร์เดียวกัน อยู่ในปรัชญา ของธุรกิจใหญ่ ชุดเดียวกัน ที่จะทำงานไปด้วยกัน แล้วมันต้องทำงานไปด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่าธนาคารกสิกรไทย ดันเข้าไปถือหุ้นอยู่เกินครึ่งหนึ่ง ของบริษัทที่เป็นเจ้าของบริษัท ใหญ่ของเมืองไทยก็คือเมืองไทยประกันชีวิต
ทางผู้นำของกสิกรไทยนะคะก็ประกาศชัดเจนนะคะว่าการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งนี้เป็นไปเพื่อรับกับความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตลาดโลกค่ะและนี่คือกรุงเทพธุรกิจ iSnap หนังสือพิมพ์มีชีวิต